สวัสดีครับทุกคน คือผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้ว แต่ผมมีนิทานมาเล่าให้พวกคุณฟังนะ แต่ก่อนไปฟังกัน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ถ้าอายุไม่ถึง 18 ปีปิดคลิปซะ เอาละไปฟังนิทานกัน กาลนานมาแล้วครั้งหนึ่ง มีครอบครัวหมาป่าอยู่ครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ในป่าแห่งหนึ่ง และมีอยู่วันหนึ่ง พ่อหมาป่าได้บอกกับลูกๆ3คนว่า เอ้ย3ตัวดิ บอกว่า เฮิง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  คือผมไม่รู้จะพากย์เสียงหมายังไงอะช่างมันแล้วกัน พ่อหมาป่าได้บอกว่าพวกมึงทั้ง3คนเนี่ยควรออกไปสร้างบ้านอยู่กันเองได้แล้วนะ เพราะบ้านหลังเนี้ยมันเล็กเกินกว่าที่พวกเรา4ตัวจะอยู่กันแล้ว พอทั้ง3ตัวได้ยินแบบนั้น พวกเขามีทั้งความรู้สึกกลัวและตื่นเต้นที่จะได้ออกไปใช้ชีวิต เช้าวันต่อมา ลูกหมาทั้ง3ก็ได้บอกลาพ่อของเขา และออกเดินทางแยกย้ายกันไปสร้างบ้าน ลูกหมาป่าคนเล็กสุดเนี่ยมีนิสัยชอบดูโถส้วมที่มีหัวคนออกมามาก เขาจึงได้รวบรวมฟางแถวๆนั้นมาสร้างบ้านเพื่อความรวดเร็วในการสร้าง เมื่อสร้างเสร็จ ลูกหมาป่าคนเล็กก็มาดูโถส้วมต่อ
CBDBD dop dop yeah CBDBD dop dop yeah yeah.
และลูกหมาป่าคนกลาง เขาติดเกมบอกผลไม้เอามากๆ
มันคงเป็นเพื่อนกับไอ้คนเมื่อกี้สินะหรือว่าเป็นพี่น้องกัน
แต่ก็อยากจะมีบ้านดีๆอยู่
พวกมึงหา
เขาเลยได้รวบรวมไม้แถวๆนั้นมาสร้างบ้านเพื่อที่จะได้ไปเล่นเกม
มาที่ทำบ้านเองไม่ได้กันหรือไงวะแต่ละคนขโมยของกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกผลไม้ต่อ
กูทำมาตั้งนานพวกมึงแม่งอะไรก็ไม่รู้อะเป็นหมาที่ไหนไปยืนสองขาไปขโมยของกูเนี่ย คนที่แล้วก็มาเอาฟางอันนี้มึงจะเอามาเอาไม้กูอีกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่กูหมดความอดทนกับพวกมึงเลยนะแม่งทีหลังพวกมึงอย่ากลับมาอีกนะเอ้ยกูเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆ
ตัดมาที่พี่ใหญ่ เขาได้สร้างบ้านด้วยหินและมีความแข็งแรงเอามาก มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีหมูเดินผ่านมาที่บ้านของลูกหมาป่าคนเล็ก พร้อมกับพูดว่า หิวหมาเว้ย และได้มาหยุดที่หน้าบ้านของลูกหมาป่าคนเล็ก หมาป่าได้พูดขึ้นมาว่า ออกมาให้กูกินนะ แต่ลูกหมาป่าไม่ยอมออกมา หมูจึงทำการเป่าบ้านลูกหมาป่าหายไปในพริบตา น้องคนเล็กตกใจมากเลยวิ่งหนีไปหาพี่คนกลาง
Why are you running? Why are you running?
ในขณะที่พี่คนกลางกำลังเก็บเวลเพื่อที่จะเอาไปขายอยู่นั่นเอง ขายดีอะน้องคนเล็กได้วิ่งมาด้วยความรีบร้อน แล้วบอกว่าขออยู่ด้วยนะพี่ พี่กลางเลยตอบไปว่าไม่เป็นปัญหาครับน้องชาย น้องจะอยู่กี่วันก็ได้นะครับฟู่ในขณะเดียวกัน หมูที่วิ่งตามมาก็ได้มาถึง ไม่ได้สังเกตเห็น creeper อยู่แถวนั้น แล้วก็ได้ดิวกันว่าถ้ามันยอมระเบิดบ้านหลังนี้ให้ จะยอมให้ creeper ได้ตอบตกลง และเดินเข้าไประเบิดบ้านให้ทันที ลูกหมาทั้งสองตัวได้วิ่งไปหาพี่ใหญ่โดยทันทีน้องทั้งสองได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่ใหญ่ฟัง ในขณะนั้นเอง พี่ใหญ่ก็ได้สังเกตเห็นหมูที่เดินอยู่ข้างบ้าน พี่ใหญ่รู้ได้ทันทีว่า ไอ้หมูเหี้ยนี่จะต้องปีนขึ้นไปบนปล่องไฟแน่ พี่น้องทั้งสามคนไม่รอช้า รีบนำเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆ ใส่ลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือดได้ที่และรอหลังจากนั้นไม่นาน หมูตัวนั้นก็ได้กระโดด <laughs> หลังจากนั้นไม่นาน หมูตัวนั้นก็ได้กระโดดลงในหม้อ และก็ตายในที่สุด ในวันนั้นเอง สามพี่น้องได้กินอาหารที่เต็มไปด้วยโปรตีนอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารักหมาให้ผูกรักหมูให้กินขอบคุณครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ผมมีเรื่องมาแจ้งนะครับผมได้งอกช่องใหม่มาอีกช่องช่องใหม่นี้ผมจะเอาไว้ลงเกมที่ไม่ใช่ Minecraft อะ ช่องนี้ก็จะลง Minecraft อย่างเดียวเลย คือช่องใหม่เนี่ยผมสร้างตั้งแต่1 มกราที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีคลิปเลยพวกคุณก็น่าจะรู้ว่าเพราะอะไร <laughs> แต่อีกไม่นานก็น่าจะมีคลิปแล้วมั้ง ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมที่ผมจะเอามาเล่นเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่เป็นเกมที่เป็นกระแสเท่าไหร่ผมจะเล่นตามความที่ผมอยากเล่นวิดีโอก็จะตัดตามที่ผมอยากจะตัดเป็นพื้นที่สำหรับผ่อนคลายของตัวผมเองนะอยากลงอะไรก็ลงใครที่สนใจรสชาติใหม่ๆอย่าลืมไปติดตามกันนะครับไปละ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงก่อนจบขอบคุณแฟนอาร์ตทุกคนนะครับที่ส่งมาน่ารักมาก เชิญชมกัน